ไอ้หนุ่มครับ เพจเลาะอีหลี ชาแนล ตอนนี้ผู้ติดตามเท่าใดแล้ว
มื้อนี้บ่ พัน พันแปดกว่าเด้สิสิเข้าสิฮอดพันเก้าแล้ว ก็ ขอบคุณ ทุกท่านครับที่ ที่กดติดตามแล้วก็เข้ามาเบิ่งคลิปต่างๆเนาะที่ที่ลงไป ตั้งแต่เดือน พฤษภามาพฤษภาปีกายเนาะได้ตั้งแต่เฮ็ดมา สิสิเข้าพันเก้าเนาะมื้อนี้ยอดผู้ติดตามก็ขอบคุณ ทุกคนทุกท่าน ที่เข้ามาเบิ่ง ทั้งลงภาพ ลงภาพต่างๆ ลงคลิปไปหันไปนี่เนาะกับ น้องนุ่งพากันเฮ็ดมานี่ก็ ถ้าว่ามีผู้ติดตาม มันก็ จักสิเฮ็ดให้ไผเบิ่ง <laughs> ก็เฮ็ดให้ผู้ติดตามล่ะครับ <laughs> ครับก็ บ่มีหยังที่
เออ ครับ
สิตอบแทนก็ ก็มีบรรยากาศต่างๆล่ะครับที่ตอบแทน
ไอ้ เป็นหยังคือได้มาเฮ็ดไอ้ channel นี่ครับ
ก็ คุยกับจันหนึ่งอ่ะล่ะจันหนึ่งเลาะอีหลีเฮากับ จันหนึ่งเราก็มักถ่ายภาพเนาะเราเป็นเราถ่ายภาพถือว่า ดีเลยล่ะดีเยี่ยมก็ คุยกันเฮาก็ไปลองหันลองนี่เนาะมาอยู่บ้านเฮาก็ ไปหันไปนี่อยู่เรื่อยเนาะ ไปเฮือนพี่เฮือนน้องเฮาก็ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนำ กับก็มาเฮ็ดเพจก็ ส่ำว่า เฮาได้ได้รู้จัก อันเพื่อนใหม่ๆเนาะในสังคมใหม่ๆเฮาก็เห็น ต่างคนต่างเรียนรู้อะนะ เรียนรู้ อ่าสิ่งใหม่ๆได้เห็นบรรยากาศใหม่ๆก็มีความสุขดีครับมีความสุขดี
ครับ
มันก็มันม่วนม่วนเว้าง่ายๆซะจั่งเฮ็ด <laughs>
ครับผม คิดว่าคนเบิ่งนี่เขาม่วนนำบ่ครับ
ก็ คิดว่าม่วนแหน่บ่ม่วนแหน่ <laughs> เฮาก็
พอแต่ได้เบิ่งเนาะ
เฮาก็เฮ็ดไปครับตามตามแบบของเฮานั่นแหละครับเฮ็ดไป ตาม แบบเฮามีเวลาเฮ็ดมีเวลาไปหั้นไปนี่เฮาก็เฮ็ดครับ เอ่อ ตามสไตล์ตามทรงของเฮาล่ะครับก็ฝากติดตามครับฝากติดตามแหน่ ฝากพี่น้องเบิ่ง กันหลายๆครับ ผมก็ เบิ่งของพี่น้องคือกันครับทุกคน ฝากเป็นกำลังใจให้กันนะครับมื้อนี้วันอาทิตย์สีแดง <laughs> มีหยังหลายครับขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับผม ครับ